เหลืออีกเจ็ดนาทีหมดเวลา วิ่งแล้วคราวนี้มึง ประตูโอ้ยเอา เอาไม่ไปช่วยละถอดเสื้อละ เฮ้ย ไอเบสขึ้นไปกองหน้าดิ ส่งตัวลุกแล้วเบสขึ้นไปกองหน้า เฮ้ยเดี๋ยวแพ้แล้วตอนนี้มันเสมอสองสองอยู่ นะเซนเตอร์ยืนตรงไหนไม่รู้เลย เอาเลยย้ายบอลตก ลองหลบทำไมอ่ะ เอาละอ๊บอ่า เล่นแล้วเล่นเลยก่อนจับบอลเออนั่นมานั่น ให้นั่นแน่ ตึกบอลขึ้นไปหน้าแล้วมันจะเอาบอลไป เราก็จะเนี่ยร้านเวลาเซนเตอร์ อ่านบอล ฮึบ ไอ้ดีโดนก็เรียกฟาวตลอดนะโยกทัดทัดบอล ฮึบมากองหน้าสองคนเลยทำอะไรไม่ได้เลยเขาทัดมาอย่างสวยเลย โดดแล้ว อ้อยเออ เอาเดินก็หาดักเอา ฮึบเดินเดินดิไอ้ป่ายังหน่อยฮึบเยี่ยมร้อยแล้วมึงแก้วส่งให้กองเนี่ยเออ ฮึบมาเนี่ยส่งให้พี่ตองเนี่ยเร็ว ฮึบมาพี่ตองจับบอล ฮึบเอาอีกแล้วกองหน้าเออเก็บ เออแค่นี้กองเซนเตอร์อย่างเงี้ยง่ายๆ ฮึบ เอาแล้ว หลอกพวกหลอกเออฮึบ เอา ฮึบเรียบร้อยมึง ไปเก็บด้วยเก็บด้วยนะ อ้าว เสมอลูกใครเข้าชนะเลย หนาวแล้วมึงคันนี้ เร็วเร็ว เล่นเลย ปึ๊บ มาเร็ว ตองเข้าบอลดิ จะเตะยอดหน้าน้องแล้วไปโน่นได้แก้วอะ แก้ว ถึงแล้ว ไม่ชาร์จเลยชาร์จเลยดิ เอาเร็วให้บอลเบนเบนถึงแล้วเบนเรียบร้อยแล้วตู้ตู้ไม่ออกมา นะเออ แฮนด์บอลมามามาโอ้เจตนาเลยใบแดงเลยเนี่ย มาแฮนด์แฮนด์ มาตอง ไปแล้ว ให้ตรงประตู เต็มเต็มแรงวางเท้าใกล้บอลเตะหลังเท้าแรงๆ ปุ๊บไปแล้วเดินถึงแล้วไอ้ไปยิงแล้วเข้าละเข้าบอลหน่อยเออปุ๊บ ปุ๊บใหญ่เออใหญ่ออกเข้ามา เฮ้ย เข้าไง เข้าเปล่า อ้าว
ไม่ง่ายเลย
เอาที่เล่นเดี๋ยวมาวัวช้าเดี๋ยวอู้เดี๋ยวใบเหลืองไล่ออก เอาโดนนาเตะ เตะบอลอัดก็ได้ เอาอยู่ เล่นต่อเลยเปิดทัดเลยทัดเลยเปิดดิเออกองหน้าทำไร อ่ะ อึบอ่ะถึงแล้วถึงแล้วไอ้ตังว่าวแล้วอึบมาเร็วเร็วกองหน้าทำไร อึบมา อึบไอ้กองเยอะปล่อยกองน้องเล่นหลอกแล้วมันหลอกแล้วเอออึบเออแย่งไม่ได้แล้วนั่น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  อ่าฮะ เออเออนะอึบอ่า ไป ไอ้ไอ้การจับบอลก่อนดิ มาแล้วถึงแก้วข้ามหัวแล้ว ถึงกองหน้าทำไรอ่ะโอ้โห บอกอย่าลงมากองหน้าเดี๋ยวบอลขึ้นไปไม่เจอ กองหน้าไม่คมเลยปุ๊บมา ถึง อ่ะ เข้าแล้วเร็วดิ เอา ปึ๊บถึงแล้วเอาแล้ว อ่า ไปแล้วให้เลยดาวบนกองหน้าจับพลิกใจถึงแล้วเรียบร้อยแล้วเอาคันนี้ปึ้ง อ่า เอามุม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 โอ้โหประตูบินดี
เปิดเลย
เตะมุม เอาเร็วๆเอาทำไง เฮ้ยยังไม่ถึงมุมเลยนะ เร็วเดินไปเดินเดิน เดินเดินอย่าถอย เดินนั่นแล้วไอ้ติ๊บข้างหน้าเลยข้างหน้าแล้วถึงแล้ว โอ้โหจับบอลจ่ายก็พอแล้วตังค์ไอ้ลูกเนี้ย ไม่มีใครเลย ให้เนียนๆหน่อยนี่เล่นให้มันเนียนๆหน่อยนี่ จับบอลก็จ่ายได้แล้วเลือกยิงจะยิงไกลก็จับบอลตั้งเป้าก่อนไม่ใช่ตูม ปึ๊บ อ่า อะไรเนี่ยเนี่ยด่าออกสื่อ เอาเล่นแหละปล่อยเขาเล่นทำไมอะเกม อ๋อเร็วเร็วถึงแล้วเนี่ยถึง เออ ถึง ง่ายง่ายง่ายจับบอลก่อนตั้งจับบอลให้ดีแล้วก็จ่ายง่ายจ่ายง่ายง่ายเออนั่นแล้วกองหน้าทำอะไร เร็ว ปึ๊บถึงแล้วแก้วบอลลงกระดกเออ เร็ว เกบอลลงนั่นแล้วปล่อยปล่อยเออเร็ว โอ้โห ประตูมันรับสบายเหลือเกินขึ้นหัวมงโอ้โหหัวไหนแล้ว บอกว่าใช้หัวใช้หาง ไปเร็วไป โอ้โหเกมยังโดดบอลเข้าอีก ปึ๊บถึงแล้วแก้วแล้ว แก้วหลุดเร็วตุ้มโอ้ย <laughs> โอ้โหแมนแมนเอาแบบใจก่อนเนี่ยเร็วกองหน้า ทางง่ายจ่าย ผมจ่ายตัวเดียวเขาอ่านออกแล้วไปแล้ว เร็วประตูระวัง ฮึบ ฮึบอ้าว ทุ่มทุ่มทุ่มเร็วถอดเสื้อทุ่ม แพ้วิ่งนะ แพ้วิ่งนะ อ้าวเตะมุมเร็ว มันจะ พอมันจับบอลก็ พอมันจับบอลดึงกางเกงก็เล่นได้แล้วเร็วฮึบเร็ว ไอ้ทำอะไรแล้วกองหน้าตั้งหลายตัวทำอะไร เออไอ้การโอ้โหการวันนี้ไม่ได้ทำงานเลยเนี่ย หญ้าตายไปแล้ว เอาเล่นเร็ว มาถึงแล้ว เอาแก้วไม่วิ่งเลย เล่นเลยจับบอลดีๆตัดโดมั่วอีก ถึงแล้วตองเรียบร้อยแล้วตอง ฮึบโอ้โห เร็ว บอลลง เรายะตัง ออยดีไงพอกันเลย อ่าเสมอวิ่งทั้งคู่นะเหลืออีกหนึ่งนาที อ่าเร็ว เออวิ่งทั้งคู่คนเนี้ย คันนี้มันสองสอง เร็ว ปึ๊บ ปึ๊บเอาเข้าแล้ว ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยประตูประตูดิ
เนี่ยก็ดูมืดหมดแล้ว
เอาเร็ว ปึ๊บเอาเร็วตู้ปึ๊บ
โอ้ยวันนี้จะได้เข้ามาที่
ปึ๊บไปจับบอลดึงก่อนนอนไปไหนแล้วนะ
เอาบอลลูกใหญ่เลยดิ
เลือกเขียวได้เลย เอาเร็วเร็ว มา ปึ๊บ โอ้ ไป แม่นแล้วแล้วก็เรียบร้อยอืม เอาแล้วโอ้โหปล่อยบอลตกอีกแล้วสิ กลับมาที่บอลน่ะจะถึงอยู่แล้วก็เบรกแล้วเราอะวิ่งจะถึงบอลแล้วเบรกอีกอะ อะไร เอาทุ่มมา ไม่ไหว นั่นแหละ เอ๊บมาเดี๋ยวถ้าคนโตเขาเลิกก็ถือว่าเสมอโอ้โหหน้าจ่อหน้าประตู เร็ว อ๋อ แต่กองหน้าทำอะไรไม่ขยับเลย ปึ๊บมาอ๋อมงสวยว่ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเร็ว ออกมาเอ้ยแหวกได้ด้วยเร็วเรียกเข้าถึงหน่อยอ๋อไปขยับหน่อย ฮึบ เร็ว เอาโดนแล้ว ฮึบ ใส่ เอาเอา เอาไปไหนคนเดียวเอา เออฮึบมาให้ ฮึบ อืม เอาไปไหน อย่าดิอย่าดิ กำลังจะเล่น
อันนี้เป็นลูก
แล้วกองหน้าทำไรดึงใส่แล้วปึ้ม <laughs> นะ ฮึบ มาเร็ว ปุ๊กเอาขึ้นไปยิงเลย เอา อ่า ฮึบอ่าวิ่งหน่อยฮึบ อ๋อวันนี้วิ่งดีก็สิกินอะไรมาวะเนี่ย เอาอืม อ่า ปีดปีดหมดเวลา